ท่านก็มาแรกว่าพิจารณาให้ลูกศิษย์ ไปนั่งพิจารณามันก็ เราก็นั่ง แล่มันก็เหมือนแล่เนื้อไอ้ <coughs> เนื้อหมูเนื้อ
เนื้อ
ไก่อะไรเงี้ย
เนื้อครับ
นะ มันก็ไม่ได้ไปมองเป็นว่าเป็นคนก็ไม่เป็นอะไรมัน
อืม
ก็ลองอันนี้ก็คือเนื้อนี่ก็คือหนังแล้วก็ให้ดู นะส่วนมากไปก็จะไปเป็นอย่างนั้น
ครับ
ส่วน <coughs> ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ยท่านก็บอกว่า ให้ระลึกถึงกู วัตถุมงคลที่มึงเอาไป <coughs> นึกถึงกูเอ่ยชื่อกู บุญบารมีบุญมีพอ
บุญมีพอ
บุญพอก็ช่วยได้บุญไม่พอก็ช่วยไม่ได้
ครับ
ไม่งั้นกูก็เสก คนทั้งคนเลยให้มันมั่งมีหมดแล้ว
ครับ
แล้วแต่บุญมึงสร้างมาแต่กูก็ช่วยมึงได้เสริมมึงได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วแต่นึกถึงกู แต่ว่า <coughs> วัตถุมงคลของท่านรู้สึกว่า ยังคงมีพลังลึกลับอยู่
ใช่ไหมอาจารย์
อำ นาจจิตนะ
อำนาจจิตยังมีอยู่
ใช่ใช่
จริงๆแล้วอาจารย์ผมเองเนี่ย ผมมาอยู่สระบุรีปี 40 เนี่ย
อืม
พระเกจิที่ผมสะสมเป็นองค์แรกนะคือหลวงพ่อพีนะ
อืม อ๋อ
ด้วยความที่ในสมัยก่อนก็มีคน เช่าหากันนั่นแหละเราก็ไม่ทราบเราก็ชอบเรื่องนี้
อืม
ก็มีการเช่าหาไปหาพระองค์นู้นองค์นี้อะไรต่างๆเนี่ย ตอนนั้นก็เช่าหาเก็บไว้อยู่ตั้งแต่ยุคแรกๆเลย
คนในยุคนั้นก็มีศรัทธาก็ส่วนหนึ่งคนที่ไม่ศรัทธาก็มี
ครับ
แต่หลังจากท่านสิ้นไปแล้วเนี่ย วัตถุของท่านเนี่ยมันจะหนักไปในเรื่องของความแคล้วคลาดกับ เมตตา
เมตตาโชคลาภใช่ไหมอาจารย์
เมตตาโชคลาภ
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 ครับ
ก็เหมือนวันที่ท่านมรณภาพ หลวงพ่อ ไปทำเจดีย์ใส่สรีระท่านนะ
ครับ
ทำเจดีย์ก็ทำกันวันหนึ่งละ
อืม
เสร็จก็ศพท่านก็เข้าไปตั้งในนั้นเสร็จเรียบร้อยหมด ก็ท่านก็ให้โชคให้ลาภ โอ้โห เรียก
คนที่ร่วมทำบุญนั้นถูกหวยเต็มเลย
ถูกหวยเต็มหมดเลยโดยเฉพาะไอ้ ช่างที่มันออกแบบออกอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ทำช่วยทำไม่ได้ ซื้อหาอะไรหรอก <coughs> ข้าวของก็หมายถึงว่า พวกหินปูนทรายมันก็มาเอง
ครับ
ปรากฏว่า วันทำเจดีย์เสร็จก็หวยออกก็ถูกกัน
อ๋อ
ก็ไม่ได้มีใครไป นั่นแหละแต่ก็คนก็ตีนะ
ครับ
เสร็จเวลาเท่าไหร่
เสร็จเวลาเท่าไรก็เอาไปแทงหวยกัน
19:45 น.อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อือฮึ
1 145 154อะไรก็
4149ก็ว่าไปถูก
ว่ากันไปนะ คนที่ไม่ถูกก็มีแต่ว่าคนที่ตั้งใจจริงๆก็
ครับ
คนที่ตั้งใจช่วยท่านจริงๆก็
จริงแหละ ครับ
มีโชคมีลาภ
วัตถุมงคลของท่านนะหลายที่ผมตั้งแต่ สะสมตั้งแต่ยุคแรกคนที่สะสมและบูชาจริงๆเนี่ยประสบความสำเร็จเยอะมาก
อ่าฮะ
เยอะมากครับ และตอนนี้ก็คือ ยังสะสมและยัง ในคนยุคนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่กัน
อ่าฮะ
นะฮะยังมีชีวิตอยู่และทีเนี้ยวัตถุมงคลของท่านนะณปัจจุบันเนี่ยนะ ไปต่างชาติเยอะมาก
อ่าอ่า
มาเลสิงคโปร์จีน
อ่าฮะแต่ยุคหลังไม่รู้ว่ายุคหลังจะยุคทางท่านหรือเปล่าไม่
อ่า
อันนี้เราไม่ทราบนะพระ
ยังไม่ทราบ
อาจารย์เพราะว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยก็ คนต่างชาติก็คือจะชอบในเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภทำมาค้าขึ้นกัน
อืมอืม อืมอืม
ดังนั้นวัตถุมงคลของหลวงพ่อพีนะนะครับก็ไปเหมือนที่ท่านอาจารย์บอกนะก็ไปทางในเรื่องเมตตานะแคล้วคลาดแล้วก็โชคลาภ ประมาณนี้นะครับ
ท่านก็บอกตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็บอกว่า ไม่เป็นไร ถ้ามึงมีของหลวงพ่อแล้วก็ มึงถึงหลวงพ่อหลวงพ่อก็ถึงมึง